สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักการปลูกบอนสีทุกท่านเลยวันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็เอาบอนสีสวยๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะบอนสีต้นนี้เขาชื่อว่าไก่ทองประเสริฐค่ะจริงๆแล้วเขาเคยฮาฟนะคะด่างฮาฟสวยมากๆเลยแต่ตอนนี้เขาเต็มใบค่ะบางกกเท่านั้นนะคะเขาจะฮาฟและสวยนะคะจริงๆแล้วก็สับสนเหมือนกันนะระหว่างขุนศรีคชคงกับไก่ทองประเสริฐนะคะเขาก็จริงๆบางทีเขาก็เป็นไก่ทองประเสริฐแล้วบางครั้งเขาก็กลายเป็นขุนศรีคชคงแต่ว่าอะไรที่สำคัญเลยก็คือความสวยเท่านั้นละค่ะฟาร์มคุณแม่เปล่งไม่ค่อยอาจจะสนใจเรื่องชื่อเท่าไหร่นะคะช่วงนี้เพราะว่าที่สวนสวยมากและวิธีการดูแลเนาะเพื่อนๆหลายๆคนถามมาว่าช่วงนี้จะดูแลยังไงให้บอนสีสวยแบบฟาร์มคุณแม่เปล่งช่วงนี้ มูลไส้เดือนหมักนะคะแล้วก็มูลวัวหมักนะคะแค่นั้นเองอย่างอื่นเนี่ยท่านเทวดาเป็นคนดูแลให้ค่ะช่วงนี้บอนสีที่ไหนก็สวยนะคะแต่ว่าเพื่อนๆต้องตรวจดูรากเขาบ่อยๆเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าบอนสีเราไม่มีใบเพิ่มเนี่ยสังเกตหรือว่าคิดได้เลยว่ารากเขาจะต้องมีปัญหาค่ะ และเพื่อนๆหลายๆท่านเขียนมาถามว่าอยากได้บอนสีจากฟาร์มคุณแม่เปล่งไปปลูกนะคะต้องขอโทษด้วยช่วงนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งขอแบบว่าเอาไว้เปิดวันเปิดให้ผู้ชมที่มาเที่ยวสวนของเราได้ดูก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาแบ่งปันกันค่ะบอนสีของฟาร์มคุณแม่เปล่งที่เป็นพุ่มแบบนี้นะทุกๆกกทุกๆกอเนี่ยเราไม่ได้ผ่าเนาะเราจะไปใช้วิธีปาดหัววิธีปาดหัวเพื่อนๆสามารถจะไปย้อนวิธีเก่าๆได้เลยถ้าเกิดว่า ย้อนไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยจะทำให้ดูใหม่นะคะรับรองเพื่อนๆจะได้บอนสีสวยๆพุ่มๆแบบนี้แน่นอนค่ะแตกกอแบบนี้เลยนะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ